ค่ะ วันนี้นะคะวันพ่อนะคะเราก็จะมีเกมมาให้คุณพ่อเล่นนะคะ ทุกคนอ่าคุณพ่อดวงดีนะคะ คุณพ่อก็ได้ไปเลยนะคะ อ่า
อ่า บอกหน่อยว่าค่ะอ่า ข้างหนึ่งจำนวนเงินเท่าไหร่
ครั้งหนึ่งจำนวนเงินนะคะจำนวนเงินไม่บอกค่ะ ไว้เซอร์ไพรส์นะคะ
ไม่บอกไปเลยจำนวนเงินยี่สิบบาท
จำนวนเงิน อ่า มันจะมีแท่งหนึ่งนะคะหนึ่งพันบาท แล้วก็จะมีแท่งหนึ่งยี่สิบบาทนะคะ
อีกอันหนึ่งยี่สิบ
คุณพ่อก็ได้ยี่สิบนะคะพันก็ไม่ได้นะคะ
ว่าพ่อจะได้ยี่สิบหรือพันหนึ่ง
ว่าพ่อจะได้ยี่สิบหรือพันนะคะ
โอเค
อ่านะคะตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กจมตอกติ๊กตอกติ๊กเจออ้าวเลือกค่ะเลือกค่ะ
มันจะเป็นแผลอยู่
อ่ามีการจับนะคะ
อ่า เลือกสีแดงโอเค
อ่าเลือกสีแดงนะคะ
เปิด
เพอพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสามเอาไปเลยค่ะยี่
เห็นว่าแดงเนี่ยมันว่าเห็นว่าแดงเนี่ยเว้ย
แบงค์พันอยู่ทางนี้นะคะทุกคน
เย
คุณพ่อเย้แต่ก็ให้เหมือนเดิมนะคะ
้
สุขสันต์วันพ่อค่ะ ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ
หอมแก้มลูกไอ้ก้าวนาเอาลูกเรื่องเจริญเจริญ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมวันพ่อนะคะ ให้พ่อเลือกนะคะ ว่าคุณ
ระหว่างแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยนะคะ ว่าคุณพ่อเอ้ยแบงค์พันกับแบงค์ยี่สิบนะคะ
เลือกข้างขวาหรือว่าเลือกข้างขาซ้าย
ว่าคุณพ่อจะเลือกถูกไหมเป็นของขวัญวันพ่อนะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อตอบไม่ถูกนะคะ หรือว่าได้ไปยี่สิบบาท แบงค์พันก็จะเป็นของคุณแม่นะคะ
โอเคไหมคะ คุณพ่อ
โอเค อ่า
หนึ่งสองสามเปิด เปิด เปิด
เปิด
อ้า
แบงค์
ยพอได้แบงค์พันอาชูด้วยค่ะ ชูด้วยค่ะ
ชูชูค่ะชู
อี
โอเค
อาตบมือให้ตาลอยหน่อยค่ะ